สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมานิยายเรื่องแค่ของกินเล่น เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเหมียวและวสินซึ่งเป็นตัวละครที่ต่อเนื่องมาจากนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น ท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ทันวลัย ดอทคอม ส้มฉุนได้แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น ตอนที่ สามสิบหก ผ่านไปหนึ่งเดือน อาการของวสินเริ่มดีขึ้น อาการสมองบวมเริ่มลดลง แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือ เขาไม่ตื่นขึ้นมาเลย เหมียวได้แต่รอทุกวันด้วยความหวัง หวังว่าเขาจะตื่นขึ้นมาสักวัน หมอคะ ทำไมเขาไม่ฟื้นขึ้นมาสักที เหมียวเอ่ยถามกับหมอ ขณะที่หมอเข้ามาตรวจอาการ อาการก็ดีกว่าวันแรกมากนะครับ เพราะคนไข้อาการหนักมาก รอดมาได้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ หมอเองก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าทำไมเขายังไม่ฟื้นสักที หมอเอ่ยกับเหมียว เขามีโอกาสตื่นขึ้นมาไหมคะหมอ เหมียวถามเสียงสั่นเครือ แม้จะผ่านมาเป็นเดือนแล้ว เธอยังทำใจยอมรับมันไม่ได้อยู่ดี อาการของคนไข้ดีขึ้นมาก เพราะหายใจเองได้แล้ว แผลตามตัวก็หายเกือบหมด เหลือเพียงแค่แผงเหล็กกับขาที่ใส่เฝือกอยู่ รอแค่คนไข้ตื่นขึ้นมาแค่นั้นเอง ค่ะ แล้วตรงหัวของเขาล่ะคะ เหมียวเอ่ยถามหมอ เพราะหัวของวสินฝั่งทางด้านซ้ายไม่มีกะโหลก มันเป็นหลุม มีขนาดเท่าฝ่ามือเด็ก คนไข้อาการดีขึ้น ร่างกายพร้อมเมื่อไหร่ หมอก็จะทำการผ่าใส่กะโหลกเทียมให้ รับรองหล่อเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราแค่รอ รอให้คนไข้ฟื้นขึ้นมาก่อนนะครับ ขอบคุณค่ะ งั้นหมอขอตัวไปดูคนไข้รายอื่นก่อนนะครับ ค่ะ เหมียวตอบรับหมอ สักพัก หมอก็เดินออกไป เหมียวนั่งลงเก้าอี้ข้างๆเตียงของผู้ป่วย พร้อมกุมมือของวสินเอาไว้ เธอมานอนเฝ้าวสินได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว หลังจากที่หมอให้เขาออกจากห้องปลอดเชื้อ แต่อาการของเขาก็ยังเหมือนเดิม ไม่ตื่นขึ้นมาเลย เธอก็เฝ้ารอให้เขาตื่นขึ้นมาหาเธอทุกวัน ต่อให้เขาเป็นยังไง เธอก็จะดูแล ตื่นขึ้นมาเถอะนะวสิน เหมียวยังรัก และยังรอวสินตื่นขึ้นมาอยู่นะ ตื่นขึ้นมา เหมียวให้อภัยวสินหมดแล้วทุกอย่าง เสียงประตูห้องเปิดออก กวินเดินถือข้าวของเข้ามาวางไว้บนโต๊ะ พร้อมกับมองร่างที่แน่นิ่ง ที่นอนอยู่บนเตียง เขาถอนหายใจออกมาเบาๆ เขาเองก็อยากให้วสินฟื้นขึ้นมา ถึงวสินจะเคยทำเรื่องเลวร้ายมามากมาย แต่กวินก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ กินอะไรหน่อยเถอะเหมียว เดี๋ยวจะป่วยไปอีกคน เหมียวไม่หิว ไม่หิวก็ต้องกิน ไอดินไม่ได้มานะวันนี้ อืม เหมียว เอ่ยเพียงสั้นๆ ก่อนที่จะหันมาสนใจมองคนที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง กวินถอนหายใจออกมาแรงๆ พร้อมกับเดินไปใกล้ๆวสิน นายนอนเยอะไปแล้วนะ ลูกและเมียของนาย รอนายอยู่ กวินเอ่ยกับคนที่นอนแน่นิ่งอยู่ เขาไม่ได้รู้สึกพ่ายแพ้เลยสักนิด แต่เขายอมรับอย่างเต็มหัวใจ เขาไม่คิดที่จะเหนี่ยวรั้งเหมียวเอาไว้ ขอแค่ผู้ชายตรงหน้าฟื้นขึ้นมาหาลูกกับเมียก็พอ ตื่น ตื่นสักทีสิวสิน เหมียวเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือปนสะอื้น พยายามเข้มแข็งแล้ว แต่มันก็อดไม่ได้จริงๆ วสิน นายทำคนที่นายรักร้องไห้อีกแล้วนะ ฉันอุตส่าห์ยอมให้นายได้เมียนายคืน แล้วนายยังไม่ยอมตื่นมาเอาลูกและเมียของนายไปดูแลอีกเหรอ กวิน เหมียวขอโทษ เหมียวขอโทษนะกวิน ที่ ที่เหมียว วินไม่โกรธที่เหมียวกลับไปหาวสิน วินดีใจด้วยซ้ำ ถ้าเหมียวกับเขาได้อยู่กันเป็นครอบครัว วสินไม่ใช่วสินคนเดิมอีกแล้ว วินดูออก วสินรักเหมียวกับไอดินมาก คนสองคนรักกันมากมายขนาดนี้ วินจะแยกทั้งสองคนออกจากกันได้ยังไง รักของวินก็คือการเห็นเหมียวมีความสุข รักที่ไม่หวังผลตอบแทน ขอบคุณนะ เหมียวเอ่ยขอบคุณกวิน พร้อมกับส่งยิ้มเศร้าๆให้กับเขา เธอตระหนักแล้วว่าต่อให้เธอพยายามรับใครเข้ามา แต่เธอก็ลืมวสินไม่ได้อยู่ดี เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมนะ กวิน เอ่ยกับเมียว เขาจะมีความสุขมากๆ ถ้าคนที่ยืนเคียงข้างเธอในวันนี้ เป็นผู้ชายที่นอนอยู่ เสียงเปิดประตูดังขึ้น เป็นแม่ของเมียวที่เดินเข้ามากับไอดิน แคทเองก็ทนเสียงออดอ้อนของหลานไม่ไหว จนต้องพามา อ้าว ไหนว่าจะไม่พามาครับแม่ กวินเอ่ยถามแม่ของเมียว ที่เดินจูงมือไอดินเข้ามา ก็หลานตัวดีนะสิ อยากมาหาลุงวสิน บอกให้เรียกพ่อก็ไม่ยอม แคทบ่นอุบอิบ พร้อมส่ายหัวด้วยความระอา เธอกะว่าพรุ่งนี้เธอจะพาหลานมา แต่หลานไม่ยอม ร้องจะมาให้ได้ท่าเดียว อยากมาหาลุงสิน ไอดินเอ่ย พร้อมกับเดินไปหาเมียว จากนั้นก็ขึ้นไปนั่งบนตักของเมียว นอนนานจัง ไอดิน จับที่มือของวสิน พร้อมกับดึงนิ้วของวสินเบาๆ ทำไมไม่เรียกพ่อสินละลูก พ่อสินคงอยากได้ยิน กวินเอ่ยกับไอดิน พร้อมกับเขี่ยที่แก้มของไอดินเบาๆ ถ้าเรียกพ่อแล้วลุงสินจะตื่นไหมครับ ไอดินเอ่ยถามอย่างใสซื่อ มองหน้ากวิน ก่อนที่จะหันไปมองวสินที่นอนอยู่ ตื่นสิ พ่อสินต้องการกำลังใจ หนูต้องเรียกพ่อสินบ่อยๆรู้ไหมครับ พ่อสินจะได้ตื่นมาหาไอดินไง กวินเอ่ยกับไอดิน ครับ ไอดินหันกลับไปจับมือของวสินอีกครั้ง เหมียวมองการกระทำของลูก เธอเงยหน้าขึ้น เพื่อไล่ไม่ให้น้ำตามันไหลออกมา ไม่อยากอ่อนแอให้ลูกเห็น พ่อสินครับ ตื่นนะครับ ตื่นมาหาไอดินสิ ทุกคนหันไปมองไอดินเป็นตาเดียวกัน เมื่อได้ยินเสียงไอดินที่เรียกพ่อ เสียงเปิดประตูเข้ามาเป็นเปลวและชุมพล รวมทั้งวสันต์กับแววก็เดินตามมาด้วย ทั้งหมดนั่งลงบนโซฟา จ้องหลานทำไมคะคุณแคท แม่วสินเอ่ยถามแคท ดูไอดินจะพูดอะไรต่อ แคทเอ่ยพร้อมกับทำสัญญาณมือให้ทุกคนเงียบ บรรยากาศในห้องเงียบลงทันที เจ็บไหมที่ใส่เหล็กแบบนี้ ไอดินใช้นิ้วจิ้มไปที่เหล็กเหมือนแผงเสาอากาศทีวี เหมียวได้แต่ปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมาเงียบๆ พ่อสิน พ่อสินครับ พ่อสินตื่นมาสิ ดินจะเรียกพ่อทุกวันเลย ถ้าพ่อสินหายดี ดินจะให้พ่ออุ้ม แม่เหมียวร้องไห้พ่อพ่อมานานแล้วนะ ตื่นขึ้นมาหาไอดินกับแม่เหมียวสิ ไอดินจะยอมเอาของเล่นของพ่อสิน ไอดินพูดจบประโยค เหมียวปล่อยโฮออกมาอย่างอัดอั้น น้ำตาไหลรินออกมาไม่ขาดสาย เธอรู้สึกเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน ไอดินรอพ่อสินพาไปส่งโรงเรียนอยู่นะครับ ตื่นมาหาไอดินสิพ่อ คำพูดสุดท้ายของลูกชายตัวน้อย นิ้วของวสินกระตุกขึ้นมาทันที วสิน วสินรู้สึกตัวแล้ว เรียกหมอที่ เหมียวตะเบงเสียงออกมาด้วยความดีใจ ก่อนจะใช้มือสองข้างของเธอ ประคองหน้าวสิน เปลือกตาหนักอึ้งของวสินขยับไปมา ก่อนที่เขาจะค่อยๆลืมตาขึ้น ภาพตรงหน้าก็คือ ผู้หญิงที่เขารักมองเขาด้วยน้ำตานองหน้า อย่า อย่า อย่าร้อง เขาขยับปากเอ่ยออกมาด้วยความยากลำบาก สิน สินกลับมาหาเหมียวกับลูกแล้ว เหมียวเอ่ยออกมาอย่างดีใจ ก่อนจะกอดวสิน สักพัก หมอก็เข้ามา โล่งไปทีนะ กลัวว่าจะไม่ฟื้นแล้ว เปลว ถอนหายใจออกมาแรงๆอย่างโล่งอก ต้องฟื้นอยู่แล้ว ถ้าอาการวสินดีขึ้นแล้ว เรากลับไทยกันนะ ชุมพลเอ่ยขึ้นกับเปลว เขาทิ้งบริษัทมาเป็นเดือนแล้ว ชักจะเป็นห่วง คนไข้อาการดีขึ้นมาก ส่วนเรื่องความจำไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หมอเอ่ยกับเมียว ส่วนพยาบาลถอดสายอาหารที่จมูกให้กับวสิน พร้อมกับเครื่องมือหลายๆอย่าง ขอบคุณค่ะ พ่อสิน พ่อสินเจ็บไหมครับ ไอดินเอ่ยถามวสินที่นอนอยู่ เขาส่งยิ้มให้กับไอดินเบาๆ หายแล้วครับ แม่นอนเฝ้าเป็นเพื่อนไม่เมียว แหวนเอ่ยกับเมียว เพราะเห็นว่าเมียวมานอนเฝ้าวสินหลายวันแล้ว คงจะเหนื่อย หนูเฝ้าเองค่ะ ไอดินนอนเฝ้าด้วยนะครับ ไอดินอยากคุยกับพ่อสิน ไม่อยากคุยกับพ่อวินแล้วเหรอ กวิน เอ่ยแซวไอดิน พร้อมกับส่งสายตาล้อเลียน คุยกับพ่อสินก่อนนะ พ่อวินไว้คุยพรุ่งนี้ ครับ กวินส่งยิ้มให้กับไอดิน ก่อนจะยิ้มให้กับวสิน การตื่นขึ้นมาของวสินทำให้เหมียวมีความสุขขนาดนี้ เขาก็ยินดีที่จะได้เห็นมัน เขาไม่ได้แพ้ เขาชนะใจตัวเองต่างหากล่ะที่ไม่คิดครอบครอง แต่ยอมเสียสละไม่เหนี่ยวรั้งจนกลายเป็นความเห็นแก่ตัว ปล่อยให้คนที่ตัวเองรัก มีความสุข เขาก็มีความสุขด้วย จบตอนที่สามสิบหก เรามาต่อตอนที่สามสิบเจ็ดกันเลยนะคะ ในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ เหนื่อยไหมเหมียว วสินเอ่ยถามเหมียวที่เช็ดตัวให้กับลูกชายอยู่ อาการของวสินเริ่มดีขึ้นมาก กินข้าวได้เอง ลุกนั่งได้เองแล้ว แต่ไปไหนไม่ได้ เพราะอาการที่ขาของเขายังไม่หายดี คงอีกนานเลยล่ะ ไม่เหนื่อยเลย เหมียวเอ่ย พร้อมกับส่งยิ้มให้เขา จากนั้นก็สนใจเช็ดตัวให้ลูกต่อ ไอดินไม่สบายมาสองสามวันแล้ว เหมียวคงจะเหนื่อยและเพลียมาก เพราะไม่ค่อยได้นอนเลย ขอโทษที่ทำให้เสียใจ ขอโทษที่ทำให้ลำบาก วสินเอ่ยออกมา พร้อมกับถอนหายใจ เขาเป็นพ่อและสามีที่ไม่ได้เรื่องจริงๆ ไม่เป็นไร สินมันผ่านไปแล้ว ทั้งที่เขาทำเลวกับเหมียวมาตลอด เหมียวก็ยังดูแลเขาเป็นอย่างดี เหมียวคงเหนื่อย วสินเอ่ยออกมาอย่างรู้สึกผิด เขาทำร้ายเธอมาตลอด แทนที่เขาจะทำให้เธอมีความสุข แต่กลับทำให้เธอทุกข์และลำบากที่ต้องมาดูแลเขาอีกคน เหนื่อย เหมียวทนได้ ขอบคุณนะ ที่สินกลับมา เหมียวเอ่ย พร้อมกับส่งยิ้มให้เขา ต้องกลับมาอยู่แล้ว วสินเอ่ยกับเหมียว สักพัก หมอก็เข้ามาตรวจ พร้อมกับพยาบาลอีกหนึ่งคน อาการของคนไข้ดีขึ้นมาก น้อยคนที่จะรอดและความจำกลับมาได้แบบนี้ แต่ว่ากว่าจะกลับไปเดินได้อย่างปกติ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะกระดูกของคนไข้แตก ต้องใช้เวลาให้กระดูกเชื่อมต่อติดกัน ญาติต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ หมอเอ่ยออกมา ขณะที่เข้ามาตรวจวสิน ตอนนี้ร่างกายของคนไข้ดีขึ้นมาก หมอเองดูจะพึงพอใจกับอาการของเขามากๆด้วย นานไหมครับ ผมถึงจะเดินได้ปกติ ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับ แขนขาที่หักไม่กี่เดือนก็หาย ส่วนขาที่เป็นแผลกับกระดูกแตกข้างในที่หมอยึดเหล็กเป็นแผงเอาไว้ อีกนานกว่าจะได้ถอดเหล็ก พอถอดแล้วต้องทำกายภาพบำบัดควบคู่ไปด้วย ถึงจะหายเป็นปกติ หมอขอตัวก่อนนะครับ ครับ วสินเอ่ยกับหมอ จากนั้นหมอก็เดินออกไปจากห้อง พาลูกไปหาหมอหรือยังเมียว พาไปแล้ว สินหิวไหม เมียวจะไปหาอะไรให้ทานนะ ไม่หิวหรอก งั้นเมียวขอดูลูกก่อนนะ เมียวเอ่ยกับวสิน จากนั้นเธอก็เช็ดตัวให้กับลูกต่อ เมียวเช็ดตัวให้กับน้องไอดิน ก่อนที่จะตบตูดลูกชายให้นอนหลับลง จากนั้นเธอก็เผลอหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่พ่อกับแม่ของวสินเข้ามาแล้วเธอลุกขึ้นพร้อมกับขยี้ตาก่อนจะปิดปากหาวออกมาส่วนไอดินพ่อของวสินอุ้มอยู่กลับไปนอนที่บ้านเถอะเมียวมาเฝ้าวสินหลายวันแล้วคงจะเหนื่อยไอดินก็ไม่ค่อยสบายแม่แคทกลับไทยแล้วคงไม่มีคนช่วยเลี้ยงไอดินคงเหนื่อยมากใช่ไหมลูกวสันต์เอ่ยถามอย่างเป็นห่วงไม่เป็นไรค่ะเหมียวไหวแต่สินว่าเหมียวกลับไปนอนพักดีกว่าไอดินเองก็ไม่สบายแต่ไปพักเถอะเหมียวเหนื่อยเพราะสินมามากพอแล้วนะอืมถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เหมียวจะมาหาแต่เช้าเลยนะครับเหมียวว่าไงสินรักเหมียวกับลูกมากนะถ้าต่อไปสินทำให้เหมียวเสียใจสินอยากจะบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเพราะสินรักเหมียวรักมากจริงๆสินทำเพราะรักเหมียวกับลูกหมายความว่ายังไงเปล่าสินแค่พูดเผื่อเอาไว้ค่ะเหมียวอุ้มไอดินขึ้นในอ้อมแขนตัวยังรุมๆเพราะพิษไข้หน้าตาเหมียวอ่อนเพลียมากจริงๆพ่อรักไอดินนะครับครับผมไอดินส่งยิ้มให้กับวสินเหมียวอุ้มไอดินพร้อมกับเดินออกมาจากห้องจากนั้นก็ตรงไปที่รถแล้วขับกลับบ้านลูกแน่ใจแล้วเหรอที่จะทำแบบนี้วสันต์เอ่ยถามลูกชายด้วยความกังวลไม่ว่าลูกชายของเขาจะตัดสินใจยังไงเขาก็พร้อมที่จะยอมรับมัน แน่ใจครับเธอเหนื่อยเพราะผมมามากพอแล้วแทนที่ผมจะเป็นสามีที่ดีดูแลเธอกับลูกสุดท้ายผมเป็นภาระให้เธอมากกว่าผมสงสารเธอผมพร้อมแล้วครับแม่เคารพการตัดสินใจของลูกนะ แหวนเอ่ยพร้อมกับลูบหัวลูกชายเบาๆเช้าวันถัดมาเหมียวทำซุปข้าวโพดอยู่ในครัวอาหารอ่อนๆวสินคงจะชอบหลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลเธอกลับมานอนที่บ้านอย่างเต็มอิ่มทำให้เธอรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไอดินเองก็อาการดีขึ้นมากเช่นกันแม่ของเธอกลับไทยไปแล้วหลังจากที่วสินฟื้นได้ไม่นานส่วนพ่อของเธอยังคงทำงานที่อังกฤษต่อไปเสียงเคาะประตูดังขึ้นเป็นกวินที่เดินเข้ามาในมือถือกระเช้าผลไม้เขามัวแต่ติดงานที่บริษัทอยู่หลายวันเลยไม่ได้มาอ้าวกวินหายไปหลายวันเลยนะเมียวเทซุปข้าวโพดใส่ขวดเก็บอุณหภูมิและปิดฝาติดงานน่ะแล้วไอดินล่ะกวินเอ่ยถามเมียวพร้อมกับกวาดสายตามองหาไอดินอยู่บนห้องยังไม่ตื่นเป็นไข้มาหลายวันแล้วพ่อเหมียวเองก็งานยุ่งเลยไม่ค่อยมาเดี๋ยววินไปหาไอดินก่อนนะจ้าเหมียวเอ่ยจากนั้นก็สนใจเก็บของต่อเก็บพวกของกินที่วสินชอบใส่กระเป๋าสักพักวสินก็อุ้มไอดินลงมาเราไปหาพ่อสินกันนะครับไอดินครับไปกันเลยครับไอดินเอ่ยอย่างอารมณ์ดีหลังจากที่ไม่สบายมาหลายวันมีครั้งนี้ที่ร่าเริงที่สุดแล้วทั้งสามคน เดินออกจากบ้านก่อนที่จะไปขึ้นรถที่โรงพยาบาล เหมียวเดินนำหน้าพร้อมกับสะพายกระเป๋าในมือถือตะกร้าผลไม้ ส่วนกวินอุ้มน้องไอดินเดินตามมา พอเปิดประตูเข้าไปในห้องมีแต่ความว่างเปล่า ไร้เงาของคนที่นอนอยู่บนเตียง เธอถึงกับมือสั่นขึ้นมาดื้อๆ พ่อแม่ของวสินก็ไม่ได้อยู่ในห้อง วสินไปไหนเหมียว เหมียวไม่รู้ เหมียวพูดเสียงสั่นเครือ พร้อมกับกวาดสายตาไปรอบๆห้อง เดี๋ยววินไปถามหมอก่อนนะ เผื่อหมอเอาตัววสินไปเอ็กซเรย์ เหมียว เหมียวอย่าเพิ่งคิดมากนะเหมียว กวินเอ่ยปลอบเหมียว พร้อมกับเดินออกไปจากห้อง เหมียวเดินไปหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาอ่าน ขอโทษ ขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ เหมียวเหนื่อยกับสินมามากพอแล้ว สินเป็นพ่อและสามีที่แย่มากๆเลยใช่ไหม ที่สินทำแบบนี้ สินรู้ว่าเหมียวเหนื่อยที่ต้องดูแลสินมาตลอด สินขอโทษ สินขอโทษนะ เหมียวปล่อยโฮออกมาทันทีที่อ่านจดหมายจบ เธอรู้ว่าเขาต้องคิดมากเรื่องนี้แน่นอน แต่เธอก็เต็มใจที่จะดูแลเขา ต่อให้เขาจับพิการก็ตาม เธอก็จะดูแล เสียงเปิดประตูเข้ามา พร้อมกับกวินที่อุ้มน้องไอดินเดินเข้ามา พ่อวสินทำเรื่องนำวสินกลับไปรักษาที่ไทยแล้ว เหมียว เหมียวจะทำยังไงต่อ เหมียวจะกลับไทย เหมียวพูด พร้อมกับปาดน้ำตา เหมียวรู้ว่าวสินจะไปรักษาตัวให้หายที่ไทย เขาคงกลัวว่าเธอจะเหนื่อยที่ต้องดูแลเขา แต่เธอก็เต็มใจ ต่อให้เขาเดินไม่ได้ เธอก็พร้อมที่จะดูแลเขาไปตลอดชีวิต จบตอนที่ สามสิบเจ็ด ในนิยายเสียงเรื่องแค่ของกินเล่น อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ